มโนสาเร่ซุปตาพาไกลเกลี่ย ปัญหาน้ำรั่วที่เกิดขึ้นกับบ้านคุณหญิง ดูเหมือนจะไกลเกลี่ยไม่ง่ายเลยล่ะครับ เพราะยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าต้นเหตุมาจากบ้านของคุณหญิงหรือคุณโยกันแน่ ซุปตาของเราจะลองไกลเกลี่ยกับคุณหญิงกันก่อนครับ
ก่อนอื่นวอลลิ่งว่าเราต้องรู้ก่อนว่าบ้านคุณหญิงอะลักษณะเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
บ้านที่หญิงอยู่ปัจจุบันเนี้ยเป็นทาวน์เฮาส์2ชั้นค่ะ
ค่ะ
แล้วห้องชั้นบนเนี่ยก็จะมี2ห้องนอนแล้วห้องน้ำเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางระหว่างห้องนอน2ห้องนี้ใช่
ผนังใช้ผนังเดียวกันใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะน้อง
แล้วด้านบนมีปัญหาไหม
ก็ชั้นบนอ่ะไม่มีแต่ว่าความที่ห้องน้ำอ่ะมันมาจากชั้น2ที่มันรั่วมาบ้านเราใช่ไหมคะ
คือห้องน้ำข้างบนเขาไหลมาลงพื้นข้างล่างเรา
ใช่มันก็ทำให้น้ำเนี่ยมันไปโดนของบ้านเราชั้นล่างเช่นโซฟาตู้หนังสือก็เสียหายหมดเลยอะค่ะลุงลง
เดี๋ยวนะผมถามหน่อยว่าชั้น2มี2ห้องนอนกับ1ห้องน้ำ
อืม
ถูกต้องค่ะ
แบบแปลนบ้านเหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ
คือสมมุติว่าห้องน้ำอยู่ฝั่งขวาของบ้านเรา ก็คือฝั่งขวาบ้านเขาก็คือฝั่งซ้ายบ้านเราที่น้ำรั่ว
ถูกต้องค่ะ
ห้องน้ำบ้านนี้สมมุติอะข้างบนอยู่ตรงนี้ถ้ามันอยู่ตรงนี้ปั๊บอีกบ้านหนึ่งก็จะอยู่ตรงนี้เหมือนกัน
ถูกต้อง
คือแบบเดียวกันไม่ใช่กลับ
มันไม่ได้เป็นคู่คู่
ถูกต้องค่ะแบบที่ลุงลงพูดอะถูกต้องแล้วค่ะ
อ๋อ
ใช
ครับ
่
แสดงว่าไม่น่ามาจากห้องน้ำเราที่เราสันนิษฐานถูก
ใช่ค่ะ
คือเรายืนยันได้ไหมว่าน้ำที่ไหลที่กำแพงเนี่ยที่เป็นปัญหาเนี่ยไม่ใช่จากบ้านเรา
อัน
โหยืนยัน 100% ล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
เพราะว่า
มาดูภาพประกอบกันครับ บ้านของคุณหญิงกับคุณโยเป็นบ้านสองชั้นอยู่ติดกัน ใช้กำแพงฝั่งหนึ่งร่วมกัน แต่จุดที่เป็นปัญหานั้นเกิดขึ้นบริเวณห้องน้ำซึ่งตั้งอยู่บนชั้นสองของบ้านคุณโย ซึ่งอยู่ฝั่งที่ติดกับบ้านของคุณหญิง เมื่อคุณหญิงใช้ช่างมาตรวจดู และช่างให้ความเห็นว่าสาเหตุที่มีน้ำรั่วบริเวณชั้นล่าง น่าจะเป็นเพราะท่อน้ำบ้านคุณโยรั่ว แต่คุณโยก็ปฏิเสธความรับผิดชอบ เนื่องจากยังไม่มีหลักฐานหรือข้อพิสูจน์ได้ว่ามาจากห้องน้ำของคุณโยจริง
ปัญหาน้ำรั่วนี้เกิดมานานยังคะ
ก็ประมาณ2อาทิตย์ได้แล้วค่ะ
อ๋อประมาณ2 อาทิตย์เอง
แล้วบ้านนี้อยู่มานานยัง
10 กว่าปีแล้วค่ะ
10 กว่าป
อ๋อเพิ่งจะมาเป็น
ี
ใช่ค่ะ
แสดงว่าเพิ่งรู้อ่ะ
เพิ่งรั่ว
ไม่รู้นะรู้จากที่ไหนไม่รู้แต่เพิ่งรู้อ่ะ
เมื่อกี้เห็นในวิทยาเหมือนแบบว่าเขาอะไรนะเขาบอกเขาเพิ่งทำห้องน้ำเหรอ
อืมอืมอืม
ใครเป็นคนทำห้องน้ำฮะทางฝั่งคุณหญิงหรือคุณโย
คุณโย คุณโยค่ะ
แล้วคุณรู้ได้ไงว่าคุณโยทำห้องน้ำ
บ้านอย่างเงี้ยนะใครทำอะไรรู้หมดเลย
เหมือนเขามาซ่อมแซมตอก
ตึงตัง
ใช่
อะไรเราก็จะได้ยิน
โอ้ยเสียงดังค่ะ
อ๋ อ
ตึงตึงตึงก็เราได้ยินหมดทุกบ้านยิ่งเป็นทาวน์เฮาส์นะ
คุยกันยังได้ยินเลยบางที่
อืม
ส่วนใหญ่เขาจะไม่ให้ทำวันอาทิตย์กับกลางคืน
ครับ
พอเริ่ม5 โมงเย็นน่ะช่างต้องหยุดเลยเพราะว่ามันจะไปสร้างความรำคาญ
อืมอืม
โอเคดังนั้นคือคุณโยเขาทำห้องน้ำ
ค่ะ
หลังจากนั้นถึงได้มีปัญหาน้ำรั่ว
ใช่ค่ะ
อ๋อ
พอน้ำรั่วเสร็จเรามั่นใจได้ยังไงคะว่ามันเป็นของบ้านคุณโยเพราะว่าถึงจะบอกว่าห้องน้ำเราคนละฝั่งแต่มันก็มีท่อถูกป่ะคะ
ใช่ใช่
มันอาจจะแบบไหลมาแล้วมันก็มาแตกตรงนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเราชัวร์ได้ยังไง
คุณเป็นญาติกับคุณโยใช่ไหม ใช่ไหมคุณถามขนาดนี้
ไม่ใช่ก็อยากรู้ไงคะว่าเขามั่นใจได้ยังไงเขา
อ๋ออยากรู้อยากรู้
เออลองถามดูก่อน
ถึงแบบปักใจว่าต้องเป็นแบบบ้านคุณโยจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ห้องน้ำชั้น2บ้านคุณโยน่ะมันตรงกับจุดที่เรารั่วพอดีคือชั้น1ของบ้านหญิงและที่สำคัญที่หญิงมั่นใจเลยคือหญิงอ่ะให้ช่างประปามาตรวจสอบแล้ว
อืม
อ๋อ
แล้วหญิงก็แจ้งกับทางช่างว่าเนี่ยคุณโยเขาซ่อมห้องน้ำนะช่างก็คงประเมินแล้วว่ามันน่าจะมาจากตรงนี้แหละ
ช่างเราบอกช่างของเราบอก
แล้วเมื่อพอเรามีปัญหาเราไปบอกคุณโยแล้วเขาตอบเราว่ายังไง
โอ้โหอย่าให้เล่าเลยค่ะ
เล่ามาเถอะครับอยากฟัง
ยังไง
ก็คือว่าพอช่างแจ้งวันรุ่งขึ้นน่ะหญิงก็รีบไปแจ้งคุณโยแต่เช้าเลยค่ะไปบอกเขาว่าเนี่ยน้ำบ้านคุณโยอ่ะมันรั่วซึมมาฝั่งบ้านหญิงนะ
เราพูดกับเขาดีๆใช่ไหม
รอบแรกก็ดีนิดนึง
พูดยังไงคะ
หญิงก็พูดว่าคุณโยน้ำบ้านคุณโยอ่ะมันซึมมาหน้าบ้านหญิงนะแต่เขาพูดกลับมาไม่ค่อยดีอะค่ะเขาก็บอ
เขาพูดยังไง
เพราะว่า
กว่าอะไรบ้านผมไม่เห็นจะรั่วเลย
ครับ เอ้า
คุณพูดรั่วหรือเปล่า
อุ้ย
เขามีลูกมีเมียไหม
ไม่รู้อะค่ะเพราะว่าแทบจะไม่ทักกันเลยอะค่ะ
บ้านติดกันเลยนะ
มันเกี่ยวอะไรกับมีลูกมีเมีย
เอ้าถ้าเกิดคุยกับสามีไม่ดีก็ต้องไปคุยกับเมียไง
อ๋อ
และถ้าเกิดสามีกับภรรยาเขานิสัยเหมือนกัน
ใช่เมียเขาอาจจะพูดดีก็ได้ <laughs> เราไม่รู้แต่ถ้าบ้านติดกันเลย
แต่หญิงอะกลับว่าจะกลับถึงบ้านก็ค่ำไม่มีเวลาแวะทักทายอะไรใครเท่าไหร่อะค่ะหลังจากที่หญิงไปบอกคุณโยเขาแล้วเนี่ยเขาก็พูดกลับมาอย่างเงี้ยว่าบ้านผมไม่เห็นจะมีอะไรรั่วเลยคุณรู้ได้ยังไงหญิงก็นับ1
อ๋อ
ถึง 10นับ1 ถึง 100นับ1 ถึง 1000แล้วก็บอกกับเขาใจเย็นว่าคือหญิงอะให้ช่างมาดูแล้วถ้าคุณโยไม่เชื่อก็ไปดูที่บ้านหญิงก็ได้ว่ามันซึมจริงๆ
นี่ไงเขาถึงโกรธไงพี่มิก
อืม ทำไมฮะ
ก็เนี่ยคุณโยบ้านน้ำรั่วนะแล้วเขาก็ไม่รั่วไม่จริงแล้วก็ปล่อยให้เขารอไงเพราะว่านับ1 ถึง 1000เพราะว่านับ1 ถึง 1000
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งใจเย็นใจเย็นใจเย็นเคลียร์แผนนี้ให้จบก่อน ขอเคลียร์แผนนี้ให้จบก่อน
ก็เขาบอกว่าเนี่ยคุยแล้วนับ 1 ถึง
ลุงกำลังจะเคลียร์
100 นับ1 ถึง 1000
เข้าใจเข้าใจ
หรือลุงกำลังจะแคะให้
ไง
ไม่ผิด
แผลมันเวิร์กกว่าเดิม
เราพยายามช่วยน้องน้องพยายามจะเล่น
อ่า
น้องพยายามจะเล่นกำลังแสดงกำลังจะยิง
มัน มันใช่ มันใช่เวลาเล่นที่ไหนลุงฉันต่อเลยค่ะคุณหญิง
<laughs> ถึงมุกจะแป๊กแต่น้องโบลิ่งซุปตาของเราก็ยังหาวิธีเอาตัวรอดไปจนได้ครับ
ระหว่างที่นับ1 ถึง 1000คุณโยเขายืนทำอะไร
เขาไม่ทำอะไรค่ะเขาก็พูดอย่างเงี้ยกับหญิงแล้วเสร็จแล้วเขาก็ไม่ยอมมาดูที่ฝั่งบ้านหญิงด้วยนะคะ
เออ
แล้วถามว่าเป็นลุงลงทำไงคะ
อืม อืม
เขาไม่สนใจไงก็มั่นใจว่าไม่ใช่บ้านของเราไง
บลิงติดอีกอย่างหนึ่งคือคุณโยอ่ะเขาบอกว่าเขาเพิ่งทำห้องน้ำเขาเพิ่งซ่อมใช่ป่ะคะ
อ่า
อืม
แล้วหลังจากนั้นแป๊บหนึ่งบ้านคุณหญิงก็น้ำหยด
อืม
แล้วก็คุณหญิงจะเอาช่างมาแล้วไปบอกคุณโยมันทิ้งเวลานานไหมจากตรงนั้นนะคะ
เออเออ
ก็คือในช่วงแรกค่ะหลังจากอาทิตย์หนึ่งที่เขาซ่อมเสร็จไปแล้วเนี่ย
อ่า
อืม
ซ่อมเสร็จไปได้1 ถึง 2 วันอ่ะมันเริ่มมีซึมๆแล้วแต่ยังไม่ถึง
อืม
ค่ะ
กระหยด
อ่า
อืม
พอเข้าวันที่3ที่4คราวนี้มันรั่วมาฝั่งบ้านหญิงเลย
อ๋อ
อ๋อ
อ่ะแล้วน้ำก็เต็มบ้านหมดเลยอะค่ะ
อืม
แสดงว่าตอนเริ่มหยดอ่ะไม่ได้บอกเขาทันที แต่รอน้ำเยอะก่อนแล้วค่อยเอาช่างมาดูแล้วค่อยไป
อืม
แต่ช่วงแรกๆพี่ก็เข้าใจนะพอมันเริ่มซึมเริ่มหยดนิดๆหน่อยๆบางทีเราอาจจะไม่ได้สังเกตเราอาจจะ
บอกเขาเขาก็เลยไม่เชื่อ เออเออ
อืม
แบบยังพอทน
อืมอืม
อืม
แต่พอมันเริ่มลามจนสีแตกเหมือนที่เราเห็นใน VTR ข้าว
อืม อืม
อืม
ของใช่ไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ
ตู้เฟอร์นิเจอร์หนังสือทีวีโซฟาเริ่มพัง
เสียหาย
อืมอืม
มันค่อยเป็นปัญหาของอย่างนี้มันไม่ใช่แบบ
มันไม่ใช่ปัญหาทีเดียวมันไม่ใช่บุ๊
มันไม่ ได้ตู้มลงมาทีเดียวมันค่อยๆแล้วพอมันค่อยมันกลายเป็น
มา
แรงขึ้นเรื่อยๆ
อืม
อืม
แล้วครั้งที่สองเป็นยังไงเมื่อกี้ครั้งแรกไปแล้ว
โอ้ครั้งแรกว่าแย่แล้วครั้งที่สองแย่กว่าค่ะ
ยังไงฮะ
ทำไมคะ
ก็หญิงอะเดินไปถึงหน้าบ้านเขาเลยค่ะคราวนี้เขาไม่ออกมาเลยตะโกน
เขาทำธุระส่วนตัวอยู่หรือเปล่า
อันนั้นหญิงไม่สนค่ะ
คุณใช้อารมณ์วันนั้นยืนหน่อยครับยืนยืน
ได้ค่ะได้ค่ะ
ผมเป็นอีกบ้านหนึ่งนะผมเป็นอีกบ้านอยู่นะอารมณ์วันนั้นเลย
ค่ะ คุณโย คุณโย เงียบไม่มีเสียงตอบรับ
เงียบเงียบเงียบ
เงียบตกลงคุณจะแก้ไขให้หญิงไหมถ้าคุณไม่แก้ไขอ่ะหญิงจะไปฟ้องเจ้าหน้าที่นะเขาก็ตะโกนกลับมาปุ๊บเลย
ว่า
ว่า
เชิญเลยเชิญเลย
โอ้
เขาบอกเชิญเลยเหรอ
เชิญเลย
พอเชิญเลยปั๊บคุณโกรธไหม
จะทำยังไงคะ
เอาอารมณ์มันนั้นเอาอารมณ์มันนั้นอ่ะผมตอบมาเชิญเลย
ก็คิด พูดอย่างนี้ได้ไง
เอาดิ
เชิญ
เฮ้ยพูดอย่างนี้ได้ไง ไม่
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น
ใจเย็น
โยขึ้นโยขึ้น
โยก็ไม่น่าของขึ้นง่ายขนาดนั้นโย
ก็ประมาณนี้ค่ะ
ว่าคุณไปยืนหน้าบ้านเขาอะไปทัก
ก็หญิงเรียกเขาแล้วเขาไม่ออกมาลุงลงแล้วจะหญิงทำยังไงหญิงก็คิดว่าเขาว่าคงไม่ได้ยินมั้ง
อ๋อ โมโหไหมวันนั้นโมโหไหม
มากค่ะ
อืม
ไม่เคยโมโหใครมากเท่านี้มาก่อนเลย
เคยมีปัญหาอะไรกันบ้างไหม
ไม่มีนะคะ
สิ่งที่คุณต้องการคือต้องการอะไรตอนนี้
ขอให้เขาอะแค่ซ่อมตรงจุดที่น้ำรั่วพอ
อืม
ส่วนค่าเสียหายอย่างอื่นอะหญิงไม่เอาเลย
อืม
แค่นั้นเลย
ใช่ค่ะ
ถ้าเขาไม่ยอมซ่อมคุณหญิงจะซ่อมเองไหมคะ
ทำไมหญิงจะต้องมารับผิดชอบในสิ่งที่หญิงไม่ได้ทำด้วยล่ะคะ
แสดงว่าถ้าเขาไม่ซ่อมคุณหญิงก็จะไม่ซ่อมแต่จะฟ้อง
หญิงจะฟ้องแน่นอนค่ะ
อืม
ใจเย็นๆก่อน ถึงน้ำรั่วจะสร้างปัญหาและความรำคาญใจไม่น้อยให้กับคุณหญิง เดี๋ยวให้ซุปตาของเราลองช่วยกันไกล่เกลี่ยกับคุณโยก่อนครับ
เขาบอกว่าเฟอร์นิเจอร์เขาพังทีวีเขาก็พังกำแพงเขาพังโซฟาก็พัง
อืม
คืออันนั้นมันเป็นปัญหาของเขาใช่ไหมครับ
อุ้ยอุ้ย
บ้านผมไม่ได้รั่ว
อ้าว
แล้วผมจะไปซ่อมให้เขาทำไมครับ
มโนสาเร่ซุปตาพาไกลเกลี่ย